Get, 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 get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go.
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอเธอเธอน่ารักจนเกินไป ทำให้ใจผมละลายผมก็ยังไม่มีใครจะบอกว่ารักและคุณจะว่าไงโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปแค่อยากให้เธอได้รับรู้เอาไว้ว่ายังมีเธอคนเดียวตลอดไปเธออยู่ในใจยังไม่มีใครโอเคแล้วเธอจะว่าไงเธอเกิดมีผมไปนั่งอยู่ข้างๆสี่ห้อง เป็นบ้าได้โปรดช่วยเธอคือของขวัญที่อิสพัชชาที่เหนือสิ่งใดมันจะเทียบได้ วันไหนที่เราไม่ได้เจอคือแบบว่าผมมันจะเป็นไข้เธอคือผู้หญิงคนแรกที่ว่าใช่แล้วก็คิดจะอยู่กับผมได้อยากได้อะไรไม่มี ผมได้อยากได้อะไรไม่มีคำว่าไม่ถึงแพงแค่ไหนก็ซื้อให้เธอไม่ต้องกลัวว่าใครจะอิจฉาก็เพราะความสวยของเธอมันล้นหลามถึงผมไม่มีศักดาหรือยศถาแต่จะขอกอดเธอเอาไว้ให้แน่นหนาย่อ
ทนไม่ไหวแล้วเธอทนไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอ